บอกว่าคนที่มีสตินะคะเขาไม่เชื่อคนที่พูดหรอกนะคะพูดเก่งก็เท่านั้นแหละแต่เขาเชื่อคนที่ทำนะคะก็เขาเห็นกับตานะคะว่าเขาทำแล้วสำเร็จทำแล้วเขาโชคดีทำแล้วเขามีแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเอาครูต้องบอกก่อนว่าตัวครูเองอะตั้งแต่เด็กอะเป็นคนที่เรียกว่ามีชีวิตที่ติดลบเนาะชีวิตติดลบแล้ววันนี้ครูมีชีวิตแบบนี้ได้เนี่ย ครูพูดอะไรคนก็ฟังนะเอาง่ายๆครูพูดอะไรคนก็ฟังถึงครูพูดว่าต้องทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิก็ใช่สิเพราะทุกคนเขาอยากมีแบบนี้ใช่ไหมที่บอกว่าอยากมีแฟนดีๆอยากมีชีวิตดีๆอยากมีหน้าที่การงานดีๆนะคะอยากมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะอยากเรียกว่าอยากมีเกียรติอยากมีกินอยากมีความรักดีๆอันนี้ครูมีทุกด้านที่มีใช่ไหมคะครูก็เลยโชว์ได้นะคะเรียกว่ามีทั้งทางโลกและทางธรรมเอาง่ายๆนะคะวันนี้ใครนะคะที่อยากให้ใครเชื่อเรานะคะก็ลองมาเป็นต้นแบบก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นต้นแบบได้แล้วรับรองค่ะคุณพูดอะไรคนก็เชื่อนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่เป็นต้นแบบนะคะคุณพูดอะไรก็เขาจะต้อง50-50เพราะเขามีปัญญานะคนฟังอ่ะเขามีปัญญานะ เอ้ยในเมื่อคุณยังทำไม่ได้เลยแล้วคุณจะสอนเราได้ยังไงคุณยัง คุณยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วคุณจะพูดแบบนี้มันไม่ใช่นะคะคนที่มีปัญญาเขาจะไม่เชื่ออะไรเขาจะดูนะคะว่ามันสมเหตุสมผลไหมมันเป็นเรื่องจริงไหมนะคะแต่คนเอาไปหลอกคนที่ไม่มีปัญญาได้นะคะคนที่ไม่มีปัญญาก็อาจจะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ใครบอกอะไรก็เชื่อนะคะ